อ่ะทีนี้เรามาแมนซิตี้บ้างดีกว่าครับพี่เม้งแมนซิตี้เนี่ยแพ้ห้านัดติดแล้วเป๊ป กวาดิโอล่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับซีรีส์นี้เปิดด้วยแพ้สเปอร์คาราบาวครับแล้วก็ปิดที่แพ้สเปอร์พรีเมียร์ลีกคำถามคือมี อี พี ต่อไปไหมครับหรือว่าปิดที่สเปอร์แล้วจะโดนเฟเยนูร์ดอีกไหมในในมุมมองพี่เม้ง
กับเฟโนดเนี่ยผมว่ายังไม่ไม่น่านะแมนซิตี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเราดูดิเราเราเห็นเนี่ยเราพอเราเห็นคู่ต่อสู้ปุ๊บเนี่ยสกอร์แม่งขาดเลยอ่ะตั้งแต่เกมแรกอ่ะสโลวานโดนบุกไปยำ สี่ศูนย์ กลับมาถล่มสปาร์ตาปราก ห้าศูนย์ มาแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยแหละด้วยปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยที่แก้ไม่ตกผมว่าเฟโนดเนี่ยดีระดับหนึ่งนะแต่แมนซิตี้ในสภาพแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ผมว่ายังชนะได้อยู่ไม่ได้ยากอะไรมาก
ก็น่าจะจบที่ห้านัดใช่ไหมครับไม่น่ามีนัดที่หกทีนี้ครับอยากจะรู้
น่าจะน่าจะนะ
อ่ะ <laughs> อยากจะรู้ว่าเราเห็นเป๊ป กวาดิโอล่าเนี่ยหลายๆฤดูกาลก็เผชิญหน้ากับผู้เล่นบาดเจ็บหรือ key man ตัวหลักที่เจ็บไปอย่างสมัยก่อนเนี่ยที่ความหวังในการทำประตูอยู่ที่กุนอาเกโร่เราก็เห็นกุนอาเกโร่เจ็บไปสามเดือนสี่เดือนหรือช่วงที่เควินเดอบรอยน์เป็นโอ้โหแกนหลักในการสร้างเกมอ่ะก็เดอบรอยน์ก็หายไป สองสาม เดือนหรือช่วงที่จาวคันเซโร่ทะเลาะกับเป๊ปแล้วก็ไปก็เป๋อยู่แป๊บนึงแล้วก็สุดท้ายแก้ได้แล้วก็เป็นสามแชมป์เลยอะไรเงี้ยถามว่าความแตกต่างระหว่างสถานการณ์พวกนั้นน่ะที่เป๊ปแก้มานักต่อนักแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ที่ทำให้ถึงขั้นสะดุดห้านัดติดอ่ะมันคืออะไรครับแล้วคิดว่าเขาจะแก้ยังไงแล้วคิดว่าเขาจะแก้ได้ไหมครับ
สถานการณ์แตกต่างนะในช่วงที่พูดถึงเนี่ยตอนนั้นน่ะผมกำลังขนาดทีม squad ของแมนซิตี้ใหญ่มากใหญ่มากจนขนาดที่ต้องจับไปข้างสนามตัวสำรองแม่งรวมกันเนี่ย สามสี่ร้อยล้านปอนด์นะเราเคยเห็นอยู่เป็นภาพที่แบบโอ้โหแล้วตอนนั้นเนี่ยพอผมกำลังมันเยอะขนาดทีมมันใหญ่เนี่ยจะหยิบจับใครลงไปเล่นเนี่ยสบาย rotation ทีสี่ห้าตัวสบายๆแล้วเขาก็ผ่านมาได้แต่สถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วเขามีผู้เล่นชุดใหญ่อยู่สิบกว่าตัวเงี้ยสิบสาม สิบสี่ตัวมันไม่พอแน่นอนแล้วคุณเล่นเนี่ยสัปดาห์ละสองเกมอ่ะที่สำคัญเนี่ยไอตัวที่มันลงไปทดแทนเนี่ยมันเด็กมากเลยอย่างกองหลังเนี่ยซิมสันบุสซี่อย่างเงี้ยที่ไปยืนกับกวาดิโอและโดนไบรตันแซงกลับมาชนะอะไรต่างๆหรือกองกลางเกมล่าสุดเนี่ยที่คุณจับริโก้ลูอิสไปเล่นกับกุนโดกันเนี่ยโอ้โหมีแบร์นาโดอีกตัวคอยช่วยเนี่ยมันทั้งเล็กแล้วก็มันไม่สมดุลริโก้ลูอิสมันก็แย่งบอลไม่ได้เพราะตัวมันเล็กมันเอาตัวรอดยังลำบากเลยกุนโดกันก็ในสภาพที่ไม่ไหวแล้วแบร์นาโดก็ไม่ใช่กลางรับอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกับสเปอร์ที่เขาเข้มๆมีปาฟซา มีบิซูมามีคูรูเซฟสกี้ที่มันดุดันลงมาช่วยเกมรับมีซนฮึงมินคอยทะลุทะลวงโอ้โหแพ้ตรงกลางอย่างชัดเจนนะวันนั้นน่ะตรงเนี้ยมันแตกต่างจากตอนนั้นนะยุคนั้นนะผมว่าตอนนี้เหลือตัวผู้เล่นให้ใช้งานน้อยละ
แล้วด้วยความเป็นแมนซิตี้อะครับเขาก็น่าจะบริหารจัดการได้ดีกว่านี้ทำไมเขาถึงไม่เตรียมผู้เล่นให้มันโอเคอะครับทั้งๆที่จริงๆอะโอเคอาจจะเป็นเรื่องกฎการเงินแต่คุณสามารถซื้อตัวที่ราคาไม่ต้องสูงมากเพื่อเสริม squad ได้นี่แล้วคุณก็ขายฮูเลียนอัลวาเรสไปก็กองหน้าเหลือฮาแลนด์ตัวเดียวเลยไม่ซื้อมาเพิ่มอะไรเงี้ยมันเกิดจากอะไรครับหรือเขากังวลหนึ่งหนึ่งห้าด้วยไหม
เรื่องนี้ ใช่ให้ผมคิดนะคือมันลึกลงไปเนี่ยเราก็ไม่ร่วงรู้นะแต่ผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยมีเงินพร้อมที่จะซื้อซื้อตัวดีๆด้วยแต่เขาขยับไม่ได้มันเหมือนกับว่ากำลังถูกเพ่งเล็งแล้วก็กำลังล่าแม่มดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแมนซิตี้ทุ่มทุน ลงไปซื้อปุ๊บเนี่ยเอาละมันจะถูกจับตามองแล้วมันจะโดนสาวแล้วตามความคิดผมนะไม่งั้นเขาเสริมแล้วถามว่าเป๊ปมันไม่รู้เหรอรู้มันต้องรู้ดิว่าด้วยขุมกำลังประมาณนี้เขาจะต้องเจออะไรเพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาลุ้นทุกแชมป์นะทุกๆปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองปลาเดียวเขาต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยขนาดทีมประมาณนี้มีเด็กน้อยเด็กดาวรุ่งแบบเนี้ยมันไม่พอหรอกมีม้าแก่อีกแล้วโรดี้เจ็บยาวแบบเนี้ยตั้งแต่ยูโรเข้ามาใช่ไหมมีโรดี้ตัวเดียวเล่นเป็นนัดสองนัดแม่งเจ็บแล้วเงี้ยคือเขารู้นะแต่ผมว่าเขาเขาใช้เงินไม่ได้ตามความคิดผมนะทีมอย่างแมนซิตี้ไม่มีไม่มีทางอ่ะที่จะไม่มองอนาคต
แล้วอย่างสมัยก่อนเนี่ยหรือฤดูกาลนี้ครับที่เขาใช้ความได้เปรียบจากการที่เป็น multi club อย่างช่วงหนึ่งก็แลมพาร์ดอ่ะย้ายจากเชลซีไปนิวยอร์ก เอฟ ซี ใช่ไหมแล้วนิวยอร์กมาอยู่ในเครือซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปก็ดึงแลมพาร์ดมาแมนซิตี้เฉยเลยหรืออย่างฤดูกาลนี้ดึงซาวินโยมาทำไมเขาถึงไม่ใช้วิธีการดึงตัวจากกิโรนาที่ผลงานดีในลาลิก้าปีที่แล้วจนได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรพวกนี้มาครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีสาเหตุอะไรนะที่เขาทุกทิศทางเหมือนกับว่าเขาขยับไม่ออกเลยอ่ะเขาขยับลำบากอ่ะในแต่ละทิศทางไม่ว่าจะเป็นทุ่มเงินซื้อใหม่ยืมตัวหรือว่าไปเอานักบอลจากพันธมิตรมาผมว่าเขาเขาติดขัดทุกๆทางนะไม่งั้นมันต้องมีแล้วล่ะดูดิเอาเด็กใหม่มาเล่นเต็มเลยนะหลายตัวมากเลยอ่ะซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นเยอะขนาดนี้
แล้วคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ถ้าอ่านใจเป๊ปอะครับถ้าเป็นพี่เม้งอะพี่เม้งว่าเขาจะแก้ยังไงครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันตอนนี้
ผมว่ามันจะแก้ยากตรงที่คุณภาพนักบอลชุดสองเนี่ยมันจะทดแทนลำบากอย่างเดียวเลยคือคุณต้องบริหารจัดการให้ดีโดยเฉพาะไอ้ตัวที่มันเป็นตัวหลักเนี่ยคุณต้องทนุถนอมมันหน่อยที่สำคัญอีกอย่างนอกจากโรดี้เจ็บเนี่ยพวกกำลังสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคายวอลเกอร์จอห์นสโตนใช่ไหมรูเบนดีอาสพวกนี้แม่งก็สลับกันเจ็บอีกมาถึงตรงกลางเนี่ยไม่ใช่แค่เควินเดอบรอยตัวเดียวนะแจ็คเกรลิชแม่งก็มาเจ็บฟิลโฟเดนมันก็ฟิตบ้างไม่ฟิตบ้างมันกลายเป็นปัญหาและไอ้เชเรมี่โดกูเนี่ยร้อยวันพันปีมันเคยเจ็บยาวๆอยู่ที่ไหนมันก็เจ็บอีก
อืม
ออดออดแอดแอดเนี่ยมันมาเจอปัญหาประเดประดังถาโถมเข้ามาถ้าสมมุติว่าโรดี้ไม่เจ็บสักคนนึงนะไอ้ที่เหลือมึงเจ็บสลับกันแบบนี้ตามปกตินะผมว่าปัญหามันจะไม่ใหญ่อย่างนี้นะที่ปัญหามันใหญ่ตรงนี้คือโรดี้มันหายไปตัวนึงเนี่ยเท่ากับว่ามัน drop ลงไปเยอะเลยมันหวบลงไปเลยและไอ้ตัวที่ผมไล่ชื่อเมื่อกี้ตั้งแต่หลังกลางหน้ามาดันสลับกันเจ็บอีกไม่สมบูรณ์สักสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเนี่ยมันคือปัญหาจนกลายเป็นวิกฤตแล้วแพ้ห้านัดติดนี่ถือว่าวิกฤตนะเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเป๊ป
อืม
กวาดิโอล่าไง
ครับแล้วพี่เมงคิดว่าการกลับมาของเควินเดอบรอยน์อะครับซึ่งเขาก็ลงมาท้ายเกมในเกมเจอสเปอร์หลังจากนี้มันจะทำให้สถานการณ์ของแมนซิตี้กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมหรือว่ามันก็แค่เกมรุกดีขึ้นแต่ที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมยังงงๆเหมือนเดิม
มันลำบากแล้วอ่ะเพราะเดอะบอยสามสิบสามแล้วนะปีหน้าจะสามสิบสี่แล้วก็ซีซั่นนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรจริงๆจังๆเลยผมมองว่าเดอะบรอยจะมา peak ในเดือนสองเดือนนี้เหรอผมว่ามันคงไม่ง่ายนะพูดกันตรงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหวังพึ่งเควินเดอะบรอยผมว่าน่าจะลำบากตอนนี้เป๊ปต้องเอาระบบเข้มๆเข้ามาแล้วความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมันไม่ครบแล้วเพราะเดอะบรอยก็ไม่ได้ฟิตมากกูโดกันเนี่ยห่างไกลจากฟอร์มที่เคยทำได้เมื่อสองปีก่อนโฟเดนก็เข้าๆออกๆแจ็คเกรลิชก็เจ็บอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยนักบอลตัวใหม่นูเนสซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะต้องเอาระบบมาช่วยแล้วแล้วก็ฟุตบอลแบบที่ พับสนามบุกปูพรมใส่ยับยับเนี่ยคงจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวไม่ครบสังเกตดูนะแมนซิตี้เล่นแบบเดิมปูพรมบุกเหมือนเดิมแต่การรับส่งบอลผิดพลาดบ่อยทั้งแดนบนแล้วก็แดนกลางมันทำให้แมนซิตี้โดนสวนคู่ต่อสู้บางทีตัดแล้วเปลี่ยนรับเป็นรุกได้บางทีแม่งวางยาวเลยข้ามทั้งแผงเลยทิ้งไปมุมธงหลังแบ็คเนี่ยแมนซิตี้โดนแบบเนี้ยทุกทีมเลยทั้งทีมเล็กทีมใหญ่ล่าสุดเจอสเปอร์ซัดยาวเลยจากข้างหลังไปข้างเลยกวาดิโอพลาดทีสองทีอะไรต่างๆเราเห็นแบบเนี้ยแทบทุกนัดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเขารู้แล้วฟุตบอลแมนซิตี้จากนี้ไปต้องเบาเครื่องหน่อยค่อยๆเล่นแล้วถ้าจะเล่นแบบเดิมเต็มสูบบุกพับสนามเนี่ยโอกาสที่จะโดนสวนและน็อกแบบเนี้ยเหมือนห้าเกมที่ผ่านมามีสูงมากวิธีการเล่นต้องเปลี่ยนไปนะตามความคิดผมอ่ะเพราะว่าคุณภาพทีมมันไม่มันไม่แข็งมันไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้ว
ถ้าจำได้มันมีอยู่ฤดูกาลหนึ่งมาครับที่อยู่ดีๆแมนซิตี้จากจริงกระจายก็แบบกลายเป็นทีมรับเหนียวแน่นแล้วก็ชนะลูกสองลูกไปอ่ะจำไม่ได้ฤดูกาลไหนคิดว่ามันน่าจะกลับไปเล่นแบบนั้นถูกไหมในในมุมมองพี่เม้งอ่ะ
มันต้องค่อยๆเล่นแล้วอ่ะมันต้องไม่ถึงขนาดว่าเนิบหน้าอะไรนะบุกนี่แหละเป้าหมายคือเปิดเกมรุกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณจะดันลายขึ้นไปสูงแล้วก็โหลดเข้าไป invert เข้าไปเติมเข้าไปแบบเดิมเนี่ยผมว่ามันเสี่ยงมากนะเพราะว่าตัวผู้เล่นคุณเนี่ยคุณภาพมันไม่คับแก้วเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วหรือสองฤดูกาลที่แล้วมันไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องละเอียดขึ้นอาจจะช้าหน่อยแต่แน่นอนขึ้นมีทางหนีทีไล่หน่อยตรงนี้จะปรับได้ไหมอ่ะใช่ไหมเพราะปกติธรรมชาติแมนซิตี้ไม่ได้เล่นแบบนี้แมนซิตี้เวลาบุกนี่บุกทั้งทีมนะ
แล้วในมุมมองพี่เม้งอะครับคิดว่าอะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนให้สถานการณ์มันพลิกกลับมาได้ครับสำหรับแมนซิตี้
จุดเปลี่ยนก็คือกลุ่มผู้เล่นที่ผมเอ่ยชื่อเนี่ยคือพวกเดบรอยโดกูโฟเดนเกลิชดีอาร์สสโตนพวกนี้หายเจ็บกลับมาแล้วยืนระยะให้ได้มันเป็นทางเดียวนะที่จะรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นได้เพราะว่ากลุ่มตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งเนี่ยมันห่างซึ่งตรงนี้เราคาดเดาไม่ได้แต่อย่างว่ามันก็เพิ่งเพิ่งมาสามเดือนประมาณสามเดือนเท่านั้นเองมันอาจจะมีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะเพราะด้วยคุณภาพนักบอลถ้ามันกลับมาฟิตๆเนี่ยมันก็มีโอกาสปีนี้อาจจะเป็นปีที่เป๊ปจำเป็นต้องเลือกรายการและเลือกนัดแล้วคุณจะเล่นปูพรมเอาทุกถ้วยไม่ได้แล้วผมบอกเลยว่าปีนี้ไม่มีทางเลยถ้าคุณจะจะฟาดจะลุ้นทุกถ้วยที่เหลือเนี่ยคาราบาวครับก็หลุดไปแล้วด้วยคุณภาพด้วยขุมกำลังเชิงลึกที่มันมีน้อยเนี่ยคุณต้องเลือกแล้ว
ก็คือมองว่าถ้าไอ้พวกนี้กลับมาแต่โอเคไม่มีโรดี้ทั้งฤดูกาลแล้วมันอย่างน้อยมันก็ยังพอประคองได้ใช่ไหมครับยังพอเก็บผลการแข่งขันได้ไม่ perfect ถูกไหมครับ
ผมว่าได้นะคืออย่างง่ายๆนะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคุณประคองตัวให้เข้ารอบไปก่อนไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นทีมวางอันดับหนึ่ง สอง สาม เพราะมันยากคุณประคองให้เข้ารอบไปก่อนเพราะตอนนี้สภาพทีมคุณมันพิการถ้าคุณเอาแชมเปี้ยนลีกใส่เต็มดอกพรีเมียร์ลีกใส่เต็มที่เนี่ยคุณไม่เหลือตัวผู้เล่นให้เล่นแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณประคองตัวให้เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปก่อนแล้วคุณเน้นกับพรีเมียร์ลีกเลยช่วงนี้จากนี้ไปเนี่ยไม่งั้นแต้มมันห่างสถานการณ์คุณจะลำบากมากขึ้นไปอีกสรุปคือเป๊ปต้องเน้นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกประคองตัวให้เข้ารอบแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
อืม ทีเนี้ยพอพี่เมงพูดเรื่องเนี้ยมันก็ย้อนกลับไปเหมือนต้นไลน์ที่เราถามในมุมลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยเจอเรอัลมาดริดแล้วต่อด้วยแมนซิตี้เนี่ยควรจะยังไงแต่พอเป็นแมนซิตี้อะครับด้วยความที่แพ้มาห้านัดติดแล้วแล้วเจอเฟนูร์ดก่อนเจอลิเวอร์พูลคิดว่าเขาจะ rotation ไหมเพื่อเก็บพลังไว้เจอลิเวอร์พูลหรือ ต้องเอาชนะเฟเยนูร์ดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาก่อน โจทย์มันต่างกันกับของลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีมาตลอดนะอันนี้คือแพ้มาห้าแล้วอะถ้าหกต่อให้เก็บตัวจริงไว้เจอลิเวอร์พูลก็น่าจะใจไม่ดีใช่ไหมครับคิดว่าจะออกลูกไหนครับการเจอเฟเยนูร์ดกับเจอลิเวอร์พูล
คือเขาเอาแน่คือตามธรรมชาติอ่ะฟุตบอลเหนือกว่าด้วยเจอกับเฟนูร์ดเนี่ยไม่ว่าเขาจัดใครลงไปอ่ะผมว่ายังไงเขาก็ยังยังดูดีกว่าเพียงแต่อาจจะอาจจะยากสักนิดนึงเพราะว่าสภาพทีมมันไม่พร้อมแต่ผมเชื่อว่าเขายังเอาผู้เล่นหลักๆอ่ะเล่นอยู่นะแต่คงไม่แบบเสี่ยงกับไอ้ตัวที่แบบเคล็ดขัดยอกนิดๆหน่อยๆหรือว่าไม่ฟิตเต็มร้อยเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ตัวพวกนี้เขาจะเก็บไว้ให้พร้อมกับลิเวอร์พูลนะเขาจะเอาตัวที่สดๆเล่นกับเฟนูร์ดซึ่งผมดูแล้วอาจจะมีตัวสำรองมากหน่อยนึงเพราะอย่าลืมว่าเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งสำคัญกว่าเกมเฟเยนูร์ดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเป๊ปต้องมองถึงเกมกับลิเวอร์พูลด้วยสถานการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกมันอาจจะไม่ดีนะอยู่อันดับที่สิบเนี่ยมีเจ็ดคะแนนนะแต่มันก็ไม่เลวร้ายมันยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบหนึ่งในแปดได้อยู่ผมเชื่อว่ายังไงสุดท้ายแล้วไม่ว่าเอาชุดไหนเล่นจะผ่านเฟนูร์ดได้แต่เป๊ปเนี่ยต้องต้องคำนึงถึงเกมกับลิเวอร์พูลให้มากเพราะถ้าแพ้เนี่ยเป็นสิบเอ็ดแต้ม
ครับ อ่ะสมมุติสมมุติถ้าไม่ชนะเฟเยนูร์ดล่ะเกมที่จะเจอลิเวอร์พูลอ่ะมันจะส่งผลกระทบต่อโมเมนตัมยังไงบ้างครับจะโอ้โหแย่เลยไหมหรือว่ามันยิ่งทำให้ฮึดต้องเอาให้ได้
ไม่นะผมว่าต่อให้เขาแพ้มาห้านัดแต่ละเกมเขาก็เล่นแบบเต็มที่นะพี่แต่ว่า
ครับ
ด้วยสภาพนักฟุตบอลที่ลงไปแต่ละเกมเนี่ยมันเร่งไม่ขึ้นจริงๆพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยถึงจังหวะได้เสียเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยนักบอลบางตัวบางรายที่ลงมาทดแทนเนี่ยมันไม่ถึงไงกำลังบุกอยู่ดีๆกำลังบุกจะได้จะได้เนี่ยโดนสวนปุ๊บปะมีความผิดพลาดส่วนบุคคลเกิดขึ้นปุ๊บทีนี้มันเอาคืนไม่ได้เกมที่เล่นกับสเปอร์เนี่ยตอนต้นเนี่ยโอกาสจะจะสองทีมันไม่เข้าอ่ะสองสามทีอ่ะแล้วมันมาพลาดเนี่ยเฉพาะเกมสเปอร์เนี่ยถ้าเราดูจากโอกาสแล้วเนี่ยแมนซิตี้มันมันไม่น่าถึงแพ้นะแม้ว่าครึ่งหลังเนี่ยจะมาโดนเพิ่มอะไรก็ตามเนี่ยแต่จากโอกาสเนี่ยมีชนคานมียิงจ่อจอจะแจ้งโอกาสจะแจ้งมีเยอะนะแต่มันไม่เข้าแล้วพอผิดพลาดส่วนบุคคลแล้วก็ทีมด้วยเนี่ยมันก็เลยโดนยับยับไงจริงๆแล้วเนี่ยเรายังเห็นความเป็นแมนซิตี้อยู่นะมันไม่ได้ว่าท้อหรือว่าเดินเล่นทัศนคติไม่ดีไม่ใช่ที่มันแพ้เนี่ยมันแพ้หนึ่งคือผมกำลังไม่พอสองมันแพ้จังหวะฟุตบอลด้วยมีโอกาสแล้วมันยิงไม่ได้
ครับ ครับ จำได้ผมดูอยู่อ่ะคู่แรกอ่ะไอไอครึ่งไอครึ่งแรกอ่ะเริ่มมาประมาณสิบกว่านาทีแมนซิตี้กดอยู่ฝั่งเดียวสเปอร์เอาบอลไม่พ้นครึ่งสนามเลยเอาบอลพ้นครึ่งสนามมาได้ครั้งเดียวประตูเลยคือแบบโอ้โหตอนแรกนึกว่าแมนซิตี้จะมาแล้วเกมนี้นะครับสเปอร์มาทีเดียวเรียบร้อยเลยหลังจากนั้นก็ตามที่เราเห็นนะครับอ่ะอันนี้ผมถามพี่เม้งแบบเอาแบบใช้ sense นักข่าวเก่าเลยนะครับพี่เม้งเพราะเราไม่มีข้อมูลวงในอยู่แล้วการที่เป๊ป กวาดิโอล่าต่อสัญญาอย่างเงี้ยมันการเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งห้าครับพี่เม้งคิดว่ามันเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างป่ะครับว่าอาจจะรอดหรือเปล่าเอาเอาด้วย sense นะครับ
คือรอดไม่รอดเนี่ยผมไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะแต่เป๊ปมันก็พูดมาแล้วว่าไม่ว่าแมนซิตี้จะตกชั้นเดี๋ยวมันก็จะพยายามพาขึ้นชั้นมาให้ได้อะไรต่างๆเนี่ยคือผมมองว่าการต่อสัญญาเนี่ยจากที่ผมวิเคราะห์เองเนี่ยคือมันไม่มีทีมไหนที่ณตอนนี้นะด้วยรอบของผู้จัดการทีมด้วยทีมใหญ่แต่ละทีมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ลงตัวแล้วนะเราลองไล่ดู
อ่า
มันก็ลงตัวกันหมดแล้วในอังกฤษเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไปคุมทีมอื่นส่วนในสเปนเนี่ยเรอัลมาดริดก็ไม่ใช่เพราะชาบีลอนโซก็ถูกวางไว้จะมาต่อยอดจากอันเชลอตติบาร์เซโลนาเหรอฮันซี่ฟลิกกำลังไปได้สวยเปแอสเชก็ไม่เหมือนเดิมแล้วซาอุดีอาระเบียผมมองว่าตัดทิ้งได้เลยไปไม่ไปแน่ในช่วงปีสองปีที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเขาอยู่ต่อเนี่ยเหมาะสมหมดแล้วแมนซิตี้ตอนนี้มันไม่มีทีมไหนที่สนับสนุนเขาได้ดีขนาดนี้นะผมมั่นใจเลยในความเป็นทีมใหญ่แล้วก็ลึกลงไปนะผมเชื่อว่าเจ้าของทีมแมนซิตี้เนี่ยมีข้อเสนอที่เป๊ปแม่งปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวนะคือผมคิดแบบนั้นเลยเพราะว่าเรากวาดสายตาดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่แมนซิตี้เขาจะไปคุมทีมอะไรทีมชาติเดลาฟวนเต้ก็ลงตัวแล้วเพิ่งคว้าแชมป์มาอยู่แล้วก็กำลังจะไปลุ้นฟุตบอลโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเป๊ปก็ต้องอยู่แมนซิตี้ต่อไปอืมเนี่ยพอเรามองหลายๆทางเลือกแล้วเนี่ยจะให้เขาพักปีสองปีเหรอเป็นไปไม่ได้คนอย่างเป๊ปแม่งอกแตกตายแน่นอนผมก็เลยมองว่าสุดท้ายเขาต้องเลือกแมนซิตี้ก่อนในรอบนี้นะแต่จบสองปีนี้อาจจะเปลี่ยนรอบใหม่ก็ได้เขาอาจจะไม่อยู่แล้วสมมุติว่าจบสองปีจบฟุตบอลโลกพอดีเนี่ยเดลาฟวนเต้ผลงานไม่ดีเป๊ปอาจจะกระโดดเข้าใส่เลยก็ได้สมมุตินะหรืออาจจะเป็นทีมอื่นอาจจะหวนกลับไปบาเยิร์นอีกรอบไหมถ้ากอมปานีแม่งไม่ไหวมันเป็นไปได้หมดในในโลกของฟุตบอลเนี่ยแต่ณปัจจุบันตอนนี้เขาต้องเลือกแมนซิตี้เพราะมันไม่มีทีมไหนที่เข้าล็อกแล้วผมมองนะ
อ่า แล้วพี่แมงคิดว่าสุดท้ายอ่ะเป้าหมายเป๊ปคือการเก็บลีกใหญ่ให้ครบแบบที่อันเชลอตติทำหรือว่าเขาอยากจะไปคุมทีมชาติมากกว่าครับในในมุม
โอ้อันนี้ผมเดาไม่ออกนะแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนที่มันคิดไกลขนาดนั้นนะผมว่าเป๊ปเนี่ยมันจะอยู่กับทีมที่มันอยู่แล้วมัน happy นะมีการสนับสนุนเรื่องของการซื้อหาตัวผู้เล่นหรือว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้างความท้าทายอยู่คุมทีมแมนซิตี้มันก็คือสร้างอาณาจักรมาด้วยมือของมันเองโดยที่มีนายทุนหนุนหลังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป๊ปจะหยิบจะสอยจะใช้อยากได้อะไรเนี่ยมันดั่งใจนึกเลยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ไปเจอกฎการเงินเท่านั้นผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนเป๊ปเนี่ยตกลงเข้ามาคุมแมนซิตี้แล้วว่าเดี๋ยวเป๊ปมาเนี่ยปีแรกแย่ปีที่สองที่สามเริ่มดีมันสร้างอาณาจักรแล้วแล้วก็จริงๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นแค่เอ้ยปีนี้กูจะหาอะไรมาเล่นใหม่ๆดีวะเอากลยุทธ์อะไรใหม่ๆมาเขาสนุกกับเกมณตอนนี้นะก็เลยมองว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงส่วนเรื่องสถิติผมว่าไม่น่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะอืม